ต่อไปนะครับแล้วก็เอามาใส่ในกระชอนนะครับ แล้วก็ใส่ในถ้วยไว้นะครับ เป็นแม่พิมพ์นะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ จะใส่ครีมโอลงไปนะครับ ซึ่งครีมโอนี้นะครับ เราก็บดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่รายการ Up to You by Kru Yo นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำไอศกรีมจากนมโรงเรียนนะครับ วัตถุดิบนะครับ เราใช้นมโรงเรียน4กล่องนะครับ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะครับ มีครีมโอนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำแป้งข้าวโพดนะครับ ตักมาประมาณ2ช้อนนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็ใส่นมโรงเรียนลงไปนะครับจำนวน4กล่องนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับจำนวน6ช้อนโต๊ะนะครับ ครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาใส่ในกระทะนะครับ เพื่อที่เราจะทำการเคี่ยวนะครับ ตอนนี้นะครับก็เริ่มเคี่ยวนะครับ ให้ส่วนผสมทุกอย่างนะครับมันเข้ากันนะครับ ครับก็คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเดือดนะครับ เมื่อเดือดเสร็จแล้วเราถึงจะปิดไฟนะครับ ตอนนี้ ส่วนผสมของเราเข้ากันแล้วนะครับ เริ่มหนืดแล้วนะครับ เราก็ปิดไฟได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็เอามาใส่ในกระชอนนะครับ แล้วก็ใส่ในถ้วยไว้นะครับ เป็นแม่พิมพ์นะครับ หอมนมมากเลยครับท่านผู้ชม เราใส่ในกระชอนนะครับ เพื่อเป็นการกรองนะครับ ให้เนื้อของตัวไอศครีมนะครับ มันละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ จะใส่ครีมโอลงไปนะครับ ซึ่งครีมโอนี้นะครับ เราก็บดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนนะครับ ให้เข้ากับตัวไอศครีมนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ รอให้มันเย็นลงนะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาไปใส่ในช่องฟิตนะครับ ครับหลังจากที่เราแช่ตู้เย็นนะครับ มาประมาณสัก 6-7 ชั่วโมงนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะตักไอศครีมนะครับ ที่เราแช่ตู้เย็นไว้นะครับ แล้วก็เราจะ เอามาปั่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เนื้อของไอศครีมนะครับ มีความละเอียดมีความเนียนขึ้นนะครับ แต่ขั้นตอนนี้นะครับ จะไม่ทำก็ได้นะครับ ใครจะกินเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็กินได้เลยนะครับ แต่เราอยากจะทำให้เนื้อของมันเนียนขึ้นนะครับ เราก็จะเอาไปปั่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ทำการเอาใส่ในเครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่นน้ำผลไม้นะครับ โอเคนะครับ แล้วนะครับเราก็นำมาปั่นนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะเท ลงใส่ในแม่พิมพ์นะครับ สังเกตดูนะครับ เนื้อของตัวไอศกรีมนะครับ จะละเอียดมีความเนียนขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปใส่ในช่องฟิตนะครับ อีกประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ ได้แล้วนะครับ เมื่อออกจากช่องฟิตในตู้เย็นมาก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ Kru Yo เตรียมนะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็มีถั่วลิสงคั่วนะครับ ท็อปปิ้งของมันนะครับ แล้วก็นี่ ขนมทองม้วนนะครับ มีรีวิวนิดนึงนะครับ บ้านทองม้วนนะครับ นี่เอามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า ไอศกรีมที่เรา ทำเองจะเป็นอย่างไร โรยท็อปปิ้งนะครับถั่วลิสงนะครับโรยไป นี่ สวยงามนะครับ หน้าตาออกมาดีเลยนะครับเนี่ย เสร็จแล้วนะครับไอศกรีมที่ทำจากนมโรงเรียนนะครับ หน้าตาน่ากินมากเลยนะครับเนี่ยสุดๆเลยนะครับ นักเรียนสามารถดูคลิปนะครับ แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับทำจากนมโรงเรียนนะครับ